วันนี้อบจออนทัวร์อยู่กันที่บ้านเกิดพญาพิชัยดาบหักนะคะ บ้านห้วยคาอำเภอพิชัย ซึ่งอำเภอพิชัยได้กำหนดจัดงานประเพณีทำบุญกองข้าวเปลือกปีนี้เป็นปีที่สี่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศภายในงานกันค่ะ
ประเพณีทำขวัญข้าว หรือพิธีบูชาพระแม่โพสพ เป็นประเพณีขอขมาพระแม่โพสพ ปฏิบัติตามความเชื่อ เป็นพิธีกรรมสืบสานมรดกประเพณีในแต่ละท้องถิ่นต่อๆกันมา โดยชาวบ้านจะนำข้าวเปลือกมากองไว้บนลาน และมีการประกอบพิธีทำบุญหรือทำขวัญข้าว เพื่อรำลึกถึงคุณของข้าว และพระแม่โพสพที่ทำให้เกิดผลผลิตงอกงาม และหล่อเลี้ยงชีวิตเกษตรกร อำเภอพิชัย มีภูมิปัญญาการทำนาที่ได้รับการถ่ายทอดจากบรรพบุรุษรุ่นสู่รุ่น และมีพื้นที่ทำนามากที่สุดในจังหวัดอุตรดิตถ์ จำนวน สองแสนสี่หมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ไร่ การจัดประเพณีทำบุญกองข้าวเปลือก จึงเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมอันดี ภูมิปัญญาท้องถิ่นและสืบสานจารีตประเพณีอันดีงามของอำเภอพิชัย และเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน และการท่องเที่ยวของอำเภอพิชัยอย่างสอดคล้อง กลมกลืนกับวิถีชีวิตดั้งเดิม ให้เป็นที่รู้จักต่อสาธารณชนอย่างเป็นเอกลักษณ์ และไฮไลท์ปีนี้ก็น่าจะเป็นหุ่นฟางข้าว ที่เป็นความร่วมมือร่วมใจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอพิชัย ที่ร่วมใจกันประดิษฐ์หุ่นฟางข้าว ซึ่งแต่ละหุ่นก็จะแฝงไปด้วยความหมายของท้องถิ่นนั้นๆ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าแต่ละในพื้นที่มีอะไรบ้าง องค์การบริหารส่วนตำบลคอรุม หุ่นฟางไก่ สื่อถึงไก่เขียวพาลี ซึ่งเป็นไก่คู่ใจของพญาพิชัยดาบหัก องค์การบริหารส่วนตำบลพญาแมน หุ่นคิงคอง แสดงถึงแม้ภายนอกอาจจะดูดุดัน แต่ก็มีจิตใจดี โอบอ้อมอารี เปรียบเสมือนประชาชนตำบลพญาแมน ที่แข็งแกร่ง และเป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็ง ประหนึ่งเป็นมนุษย์ที่แข็งแรง เฉกเช่นคิงคอง องค์การบริหารส่วนตำบลนาอิน องค์การบริหารส่วนตำบลนายาง องค์การบริหารส่วนตำบลไร่อ้อย องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโคน องค์การบริหารส่วนตำบลในเมือง องค์การบริหารส่วนตำบลท่าสัก องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อ หุ่นฟางที่สื่อความหมายถึงวิถีชีวิตของชาวอำเภอพิชัย ไม่ว่าจะเป็นการทำนา ก็จะมีน้องควาย ความอุดมสมบูรณ์ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ก็จะมีน้องปลา ในพื้นที่ตำบลท่าสัก มีป่าสักเป็นจำนวนมาก จึงได้มีน้องช้างไว้ลากไม้สัก และส่วนตำบลบ้านหม้อ ก็จะเป็นน้องม้า ซึ่งน้องม้าก็คือโรงนอนม้าศึกเจ้าพระยาค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านดารา หุ่นฟางในสถานีบ้านดารา น่ารักไหมคะ และองค์การบริหารส่วนตำบลท่ามะเฟือง หุ่นฟางมือ แสดงถึงความร่วมมือร่วมใจของชาวตำบลท่ามะเฟือง เป็นหนึ่งเดียวที่จะพัฒนาตำบลไปพร้อมๆกัน และเป็นมือของเกษตรกรที่ทำงาน เพื่อให้เกิดความเจริญงอกงามที่เกี่ยวโยงกับการทำการเกษตร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆนะคะ